I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ หน้าบ้านรอไปก่อน แมนยูดึงอดีตผอ.เทคนิคเชลซีนั่งเก้าอี้ฝ่ายเสริมทัพล่าสุดนะครับ เดวิดออนสตีนเหยี่ยวข่าวระดับสูงจาก The Athletic ได้ออกมาระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอได้ตัวคริสโตเฟอร์วิเวลเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการฝ่ายการเสริมทัพระยะสั้น โดยในเวลานี้เหลือแค่ใบอนุญาตการทำงานเท่านั้น ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนนักข่าวคนดัง โดยคริสโตเฟอร์วิเวลกลายเป็นคนว่างงานนะครับนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวแยกทางกับเชลซีเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน โดยเขาเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคของที่นั่นนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง แต่สุดท้ายก็ต้องบอกลาสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับภายหลังที่นั่นทำการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรกันใหม่ซึ่งเป็นที่เชื่อว่าสัญญาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวิเวลจะเป็นการให้เขาเข้ามาช่วยทำงานในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น โดยตอนนี้นะครับทั้งสองฝ่ายบรรลุเงื่อนไขทุกอย่างกันได้แล้ว และเหลือเพียงให้วิเวลได้รับใบอนุญาตในการทำงานในสัปดาห์นี้ก่อนนะครับทุกอย่างก็จะจบลงด้วยดี แถมมีการระบุว่าที่จริงแล้ววิเวลได้รับการทาบทามจากหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่เขาได้ตัดสินใจที่จะมาทำงานให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับขอบเขตงานของวิเวลนะครับคือการช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สอหาแข้งเก่งๆเข้ามาเสริมทัพและการดำเนินการเรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนอกจากการทำงานผู้อำนวยการด้านเทคนิคกับเชลซีแล้วนั้น เขาเคยทำงานให้กับฮอฟเฟนไฮเรดบูลเซาบวก และเอเบไลซิกในหลายตำแหน่งมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์วิดีโอ แมวมอง คนวิเคราะห์การแข่งขัน ผู้อำนวยการฝ่ายการเสริมทัพผู้ประสานงานด้านกีฬา และคนวางแผนเรื่องขุมกำลัง ซึ่งเขาก็เคยได้รับเครดิตว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์และเบนจามินเชสโกนะครับล้วนผ่านมือการสรรหาเข้าสู่เรดบูลเซาบวกของคริสโตเฟอร์วิเวลที่ปัจจุบันกำลังจะมารับตำแหน่งผู้อำนวยการสรรหานักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ก็ถือว่าได้คนดีมีฝีมือเข้ามาทำงานช่วยในการเสริมทัพอีกคนนะครับสำหรับในตลาดรอบนี้ของทีมปีศาจแดงของเรา ก็ถือว่าการมาของเซอร์จิมแรดคลิฟเอาจริงเอาจังอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่จะพาทีมปีศาจแดงกลับมาคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ แมนยูอย่าช้า บิ๊กโบโลญญายอมรับเซิร์กซีมีโอกาสย้ายทีมสูงถึง เก้าสิบเก้า จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะครับโจวานนี่ซานโตรีผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของโบโลญญาได้ออกมายอมรับว่าโจชัวเซิร์กซีดาวยิงที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจนะครับมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และล่าสุดนะครับสื่อเมืองผู้ดีได้โหมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการกล่อมเซิร์กซีพร้อมคุยกับเอเจนต์นักเตะผ่านฉลุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้สามารถโน้มน้าวให้โจชัวเซิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์และโบโลญญาให้ย้ายมาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วนะครับตามรายงานจากเดอะการ์เดียนสื่อของเมืองผู้ดีโดยทีมปีศาจแดงวางแผนในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของพวกเขานะครับในการยกระดับขุมกำลังในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งตามรายงานในช่วงที่ผ่านมานะครับชื่อของเซิร์กซีกลายเป็นชื่อที่อยู่ในอันดับต้นๆของพวกเขาในการเสริมทัพของสโมสรโดยยูไนเต็ดต้องเจอกับการแข่งขันในการคว้าตัวดาวยิงรายนี้จากทั้งอาร์เซนอลทีมร่วมลีกและเอซีมิลานยักษ์ใหญ่จากอิตาลีนะครับที่ได้ให้ความสนใจในตัวของดาวยิงกังหันลมรายนี้เช่นเดียวกันแต่รายงานล่าสุดจากเดอะการ์เดียนสื่อเมืองผู้ดีนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นทางปีศาจแดงที่ทิ้งห่างคู่แข่งของพวกเขาออกไปได้หลายช่วงตัวในขณะนี้โดยรายงานได้ระบุว่าเซิร์กซีพร้อมที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วในตอนนี้พร้อมเสริมว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถโน้มน้าวให้ดาวยิงรายนี้มาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้สำเร็จและสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกับเคียจูรับเซียมเอเจนต์ของนักเตะได้แล้วเหลือเพียงแค่ค่าตัวที่ทางยูไนเต็ดต้องเข้าเจรจากับทางโบโลญญานะครับแต่เป็นที่เชื่อกันว่าพวกเขาจะเปิดใช้งานค่าฉีกสัญญาจำนวน สี่สิบ ล้านยูโรที่ระบุไว้ในสัญญาของนักเตะในการย้ายทีมครั้งนี้โดยที่เงื่อนไขดังกล่าวจะสิ้นสุดลงในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับตามรายงานจากฟราบิซิโอโรมาโน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูยกระดับล่าตัวเดลิกหลังแต่งตั้งแดนแอดเวิร์ดล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยกระดับการล่าตัวมัตไทเดลิกกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาร่วมทีมนะครับหลังจากที่ทีมแต่งตั้งแดนแอดเวิร์ดเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทีมปีศาจแดงมองหาเซนเตอร์ฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทีมหลังจากพวกเขาแยกทางกับราฟาเอลวาลาซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าทีมได้มีการยื่นข้อเสนอขอซื้อจารัดแบนเวดกองหลังของเอเวอร์ตันในข้อเสนอแรก สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับแต่โดนตอบปฏิเสธไปแล้วเนื่องจากทางเอเวอร์ตันต้องการเรียกร้องค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามในเวลานี้ทีมก็มีตัวเลือกอื่นนะครับซึ่งเดลิกก็เป็นหนึ่งในรายชื่อลำดับต้นๆของสโมสรโดยรายงานได้ระบุว่าในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกมีแนวโน้มที่จะสามารถคุยเรื่องค่าตัวของมัตไทเดลิกกันได้ที่ สามสิบแปด ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นอีก สี่ ล้านปอนด์เท่านั้นโดยเดลิกมีข่าวกับทีมปีศาจแดงมาตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ที่เอริกเทนฮากเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและล่าสุดนะครับจากรายงานของเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษได้ระบุว่า หลังจากที่ยูไนเต็ดทำการแต่งตั้งแอสเวิร์ดเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาอย่างเป็นทางการแล้วนั้นทีมปีศาจแดงได้มีการติดต่อถึงเสือใต้นะครับเพื่อเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการโดยรายงานได้เสริมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมข้อเสนอ ห้า ปีให้กับเดลิกนะครับหลังจากในฤดูกาลที่ผ่านมานักเตะได้ออกสตาร์ตตัวจริงในบุนเดสลีกาให้กับสโมสรเพียง สิบหก เกมเท่านั้นถ้าได้ทั้งเซิร์กซีและเดลิกเข้ามาในฤดูกาลหน้าทีมปีศาจแดงของเราน่าจะได้เปลี่ยนชื่อเป็นเนเธอร์แลนด์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับย้อนเหตุผลแมนยูเมินเซนดิอีโก้คอสตาก่อนมาเป็นโอนาน่าต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสแรงสุดๆหลังจากที่ดิอีโก้คอสตากลายเป็นโดดเด่นกว่าผู้เล่นเอาฟิลซะอีกนะครับสำหรับดิอีโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสที่โชว์สามเซฟจุดโทษดับฝันสโลวาเนียเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจริงๆแล้วชื่อและฝีไม้ลายมือของคอสตาถือว่าเป็นที่รู้กันอย่างดีในหมู่แฟนบอลอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มแฟนบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับที่มีข่าวกับคอสตาในช่วงซัมเมอร์ก่อนอย่างหนาหูเพราะถ้าหากจำกันได้นะครับก่อนหน้าที่ทีมปีศาจแดงจะได้อังเดโอนาน่าเข้ามาแทนที่ดาบิดเดเคอาร์ตัวของคอสตาคือหนึ่งในแคนดิเดตของทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแล้วทำไมตอนนั้นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงไม่เลือกคอสตาแล้วไปเซ็นสัญญากับโอนาน่าแทนในคลิปนี้แอดมินจะย้อนหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับเหตุผลหลักๆเลยนะครับคือนายด่านทีมชาติโปรตุเกสรายนี้มีค่าตัวที่ค่อนข้างแพงโดยในฤดูกาลแรกที่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงนะครับสิ่งที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงหลังจากจบฤดูกาลนั้นก็คือการเปลี่ยนผู้รักษาประตูที่ออกบอลไม่ค่อยดีอย่างดาบิดเดเคอาร์ออกจากทีมและต้องการผู้รักษาประตูที่สามารถเล่นร่วมกับเพื่อนๆได้เข้ามาทดแทนซึ่งก่อนที่จะเป็นอังเดโอนาน่านะครับทีมปีศาจแดงของเอริกเทนฮากอยากได้ตัวนายด่านของ เอฟ ซี ปอร์โตอย่างดิอีโก้คอสตามาก่อนนะครับเพราะเขาคือนายด่านที่ตรงสเปคของกุนซือชาวดัตช์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องทักษะและอายุนะครับอย่างไรก็ตามคอสตาที่มีสัญญาอยู่กับ เอฟ ซี ปอร์โตจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นายด่านผู้นี้มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง หกสิบสี่ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งทาง เอฟ ซี ปอร์โตไม่ต้องการเจรจานะครับหากต้องการตัวคอสตาต้องฉีกสัญญาเท่านั้นในขณะที่งบการซื้อขายของทีมปีศาจแดงที่ให้กับเอริกเทนฮากนั้นอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งราคานี้เทนฮากขอไม่สู้นะครับเพราะมีนักเตะคนอื่นๆที่เขาอยากเซ็นสัญญาเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมทำให้สุดท้ายแล้วเอริกเทนฮากเลือกที่จะเปลี่ยนไปมองลูกทีมเก่าอย่างอังเดโอนาน่านะครับที่ตอนนั้นเฝ้าเสาให้กับอินเตอร์มิลานแทนก่อนที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวโอนาน่ามาด้วยค่าตัวสูงถึง สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์จากนั้นเอริกเทนฮากก็เอาเงินส่วนที่เหลือไปลงกับมิดฟิลด์หมายเลขเจ็ดอย่างเมสันเมาส์และกองหน้าดาวรุ่งอย่างรัสมุสฮอยลุนแทนในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วซึ่งหลังจากเซฟสามจุดโทษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคาดว่าดิอีโก้คอสตาน่าจะเนื้อหอมขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับแอดมินว่า แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร ถ้าหากตอนนั้นทีมปีศาจแดงของเราคว้าตัวดิอีโก้คอสตาเข้ามา จะดีกว่าอังเดโอนาน่าหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่สองกรกฎาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ